มาเด้อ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 มองอายมาฟังน้อง ขอเด้อ ขอบคุณค่ะ
พอละ เออพอละ
อันนี้หนู บ่ต้องทอนเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ของอีหลาอุ๋งอิ๋งและก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะพี่น้องค่ะมื้อแลงมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์เนาะค่ะพี่น้องค่ะก่อนเฮาจะไปเบิ่งมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์มื้อแลงเนาะค่ะพี่น้องเฮาก็มาคุยกันเรื่องที่อีหลาไปตลาดมื้อวานก่อนเนาะค่ะหลายๆคนเห็นแล้วหลายๆคนก็แทบน้ำตาคลอนำพุ่นล่ะเนาะค่ะหลายๆคนก็บ่คิดว่าเด็กน้อยอายุขนาดนี้จะมีน้ำจิตน้ำใจขนาดนี้เนาะค่ะพี่น้องตั้งแต่ตอนแรกเลยเนาะค่ะที่ไปถึงอีหลาก็ไปขอเงินแม่ค่ะพี่น้องเพราะการใช้เองยังงงเลยเนาะค่ะว่าอีหลาจะขอเงินแม่ไปเฮ็ดหยังเพราะว่าอีหลาจะเป็นคนที่บ่ได้ถือเงินค่ะจะบ่มีเงินติดตัวเนาะค่ะหาลางเทื่ออีหลาไปตลาดหรืออีหลาเดินไปไสมาไสอีหลาจะมีกระเป๋าสะพายเนาะกระเป๋าน้อยๆสะพายแต่กระเป๋านั้นบ่มีเงินค่ะพี่น้องพี่หมอนอิงก็ได้แซวน้องค่ะว่ากระเป๋าพายโก้ค่ะพี่น้องคือสะพายโก้ๆซื่อๆค่ะบ่มีเงินอยู่ในนั้นค่ะแล้วนาฬิกาก็นาฬิกาใส่โก้ซื่อๆค่ะพี่น้องจะบ่ได้ใส่เบิ่งเวลาเนาะค่ะอันนี้คือพี่น้องเพิ่นแซวกันแต่ว่าเมื่อวานอีหลาบ่ได้เอากระเป๋าไปเนาะค่ะพี่น้องอีหลาค่ะไปขอเงินกับแม่หน่อยค่ะถึงเอากระเป๋าไปก็ขอเงินกับแม่หน่อยคือเก่า พอการใช้ก็งงเนาะค่ะพอการใช้ก็ว่าเอ๊ะว่าสิขอเงินไปหยังแป๊บเดียวอีหลาก็ขอเงินไปซื้อนะคะไปซอยผู้เฒ่าซื้อค่ะพี่น้องเพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นมานั่งขายของเดี๋ยวเราไปเบิ่งภาพกันนิดนึงเนาะค่ะ
บาท
นึกว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยัง
จักอันจะสิครบร้อย
พอจักบาท
อันละ10
เออ
50
พอละ เออพอละ
อันนี้หนู บ่ต้องทอนเลยจ้ะ
หลายคนเห็นภาพนี้เนาะค่ะก็น้ำตาคลอไปนำบ่ว่าสิเห็นยามใดก็น้ำตาคลอไปนำค่ะพี่น้องตื้นตันใจเนาะค่ะบ่คิดว่าเด็กน้อยอายุขนาดนี้จะคิดได้แบบนี้นะคะพี่น้องบางคนลูกหลานที่อยู่นำก็ยังบ่ได้ดูแลผู้เฒ่าขนาดนี้เนาะค่ะอันนี้เวลาอีหลาเห็นผู้เฒ่าหรือเห็นเด็กน้อยขายของอีหลาจะซอยซื้อตลอดเลยค่ะพี่น้องซื้อแล้วก็บ่แม่นสิเอามาใช้ส่วนตัวเนาะค่ะคือจั่งเมื่อวานนี้เนาะค่ะรู้สึกว่าคุณตาคนน่ะเพิ่นจะขายลูกอมเป็นถุงๆอะเนาะค่ะซื้อแล้วก็เอาไปให้ผู้อื่นค่ะพี่น้องไปให้พ่อการชัยบอกว่าเอาผู้เฒ่ากินค่ะพี่น้องเป็นตาฮักดีเนาะค่ะพอตอนจะกลับเนาะค่ะเห็นพวกนักเรียนนักศึกษาเพิ่นไปร้องเพลงเปิดหมวกร้องเพลงขอบริจาคเนาะค่ะอาจจะไปออกค่ายเนาะค่ะพี่น้องอาจจะไปออกค่ายเพราะว่าปิดเทอมเนาะค่ะก็พากันไปถือป้ายค่ะถือป้ายขอบริจาคแล้วก็ร้องเพลงนำ อีหลาเห็นเนาะค่ะอีหลาเห็นอีหลาก็ยังเว้ากับพ่อกานต์ชัยเลยว่าไปซอยเพิ่นบ่ค่ะตอนแรกก็บ่กล้าไปค่ะไปแรกๆก็อายๆเพราะว่าก็บ่แม่นหมู่กลุ่มเดียวกันกับของอีหลาเนาะค่ะแต่ว่าอีหลาเห็นแบบเนี้ยอีหลาจะอยากซอยค่ะขนาดบ่แม่นนักเรียนนักศึกษาเนาะค่ะ ก่อนหน้านั้นก็ยายเนาะค่ะยายกับหลานไปร้องเพลงอีหลาก็ไปซอยบ่ว่าผู้ใดก็ตามเนาะค่ะถ้าเห็นแบบนี้มีโอกาสอีหลาจะไปขอร้องนำค่ะพี่น้อง ซึ่งอันนี้เป็นเหมือนก่อนที่จะมาอยู่สาวน้อยเนาะค่ะเวลาเห็นคนร้องเพลงอีหลาก็จะไปขอร้องนำ พออีหลาดังเป็นซุปตาร์แล้วอีหลาก็ยังเฮ็ดคือเก่าค่ะเห็นเพิ่นร้องก็ไปขอร้องซอยค่ะพี่น้องมื้อวานนี้ก็เว้ากับพ่อกานต์ชัยพอไปก็เป็นอายๆเนาะค่ะพ่อกานต์ชัยก็บอกว่าบ่ต้องอายดอกไปโลดนะคะพี่น้องค่ะอยู่หน้าเวทีเฮาแฮ่งคนหลายกว่านี้พ่อกานต์ชัยบอกเนาะค่ะอีหลาก็เลยไปซอยเพิ่นร้องเพลงค่ะพี่น้องไปซอยร้องเพลงเพื่อที่จะหาเงินบริจาคเนาะค่ะเพื่อที่จะขอให้พ่อๆแม่ๆที่ย่างไปแถวนั้นเพิ่นร่วมบริจาคนักเรียนนักศึกษากลุ่มนี้น่าจะไปออกค่ายนะคะพี่น้องเพราะว่าปิดเทอมเนาะค่ะอีหลาก็ไปร้องซอยในทีมนั้นเพิ่นก็บางคนก็อาจจะบ่รู้จักอีหลาบางคนก็อาจจะรู้จักเนาะค่ะเพราะว่าเบิ่งแล้วก็เป็นเขินๆนะคะน่าจะรู้จักค่ะน่าจะรู้จักกับอีหลาอุ๋งอิ๋งค่ะพอได้จับไมค์ร้องเพลงแล้วจากที่อายๆตอนแรกที่บ่กล้าจะไปร้องค่ะพี่น้องแทบจะบ่อยากวางไมค์เลยเนาะค่ะเป็นตาฮักค่ะพี่น้องมื้อวานนี้ก็ไปซอยตามว่าซอยหมู่เนาะค่ะอาจจะเป็นรุ่นเดียวกันค่ะนี่ล่ะค่ะวัยรุ่นเนาะค่ะเขาอยู่นำกันน่ะค่ะพี่น้องอยู่แบบแค่ไปเห็นหน้ากันเนาะค่ะได้ไปซอยการซอยงานแค่นิดเดียวก็ดูเหมือนเป็นพวกเดียวกันไปเลยอะค่ะคือกันกับเด็กน้อยเนาะค่ะเว้ากันคนละภาษาแต่ว่าคุยกันรู้เรื่องแบบนี้เลยค่ะค่ะเบิ่งแล้วก็มีความสุขเนาะค่ะเพราะว่าส่วนหลายอีหลาอยู่ในวงก็เป็นผู้ใหญ่เนาะค่ะอีหลาก็จะเป็นเด็กน้อยนี่ไปเจอรุ่นราวคราวเดียวกันเบิ่งแล้วก็เป็นตามีความสุขค่ะเบิ่งอีหลาเป็นตามีความสุขพ่อๆแม่ๆก็อดยิ้มไปนำบ่ได้เนาะค่ะแฮ่งเห็นลูกมีน้ำจิตน้ำใจแฮ่งปลื้มไปอีกค่ะพี่น้อง ค่ะในส่วนม่วนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์มื้อแลงเนาะค่ะพี่น้อง ม่วนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์มื้อแลงนี่ก็เป็นคณะใหญ่ล่ะค่ะพี่น้องเพราะว่าบ่แม่นน้อยๆชีวิตเนาะค่ะพี่น้องคณะใหญ่เลยค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเนาะค่ะพี่น้องว่าม่วนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ขนาดนับสมาชิกเบิ่นได้ครบเด้นี่ค่ะว่ามื้อแลงเนี่ยจะคณะใหญ่ขนาดใดเดี๋ยวเราไปฟังพ่ออาชิตาพ่อฮักอีหลานับสมาชิกกับพ่อกานต์ชัยเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันค่ะ
3
มี
ออมแปม2
เออ
ออดดี้ฟิล์ม2 7
เออ เบียร์บาทสอง
เบียร์บาร์2 บอมแบม
แบม ตัน
2 เป็น 11
เออ11
แก้มคนขับ
แก้มคนขับ
3
เอ่อ เอะบางเอก
บางเอก 14
ช่างจักรพันธ์ครับ แฟน56
ไอ้17พอกันใช่
เออ
โซเฟียเอาไป
โซเฟียยังโซเฟียก็แม่อีก
เก้าอีก
80กับในบ้านอีก13
เดี๋ยว
บ่ทันหมดได้
ไอ้ มิว
มิวกับคนครับอีก
กับ
2 3เออ
เศร้าเหรอ
เข้าอีก
ส้มเฮาอีก10 กว่า
พ่อกันใช้เหรอพ่อกันใช้
อืม ก็แล้วกันพยาการใช้อีก
เออพ่อกันใช้กับสาม
เออ
อันนี้คณะนี่ก็สามเป็นหก
ไฟอีกเดียวไฟอีกเดียว
หก
เดี๋ยวไฟอีกเดียว
บ้านนี่ก็อีกเป็นเก้า
ไฟอีกเดียว
ไฟก็อีกสอง
สองแม่
เป็น11 11อีก
อย่าง11
ในใจเลยแล้วก็ไฟมาผู้เดียว มีล้นอีก
เออมีรอดอีก
สาม
ศิลปินมื้อแลงนี่ก็มากหน้าหลายตาเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ถ้าผู้ใดนับไปนำนี่ก็จะฮู้ว่าเพิ่นบ่ได้นับมือมิกเนาะค่ะพี่น้องบ่ได้นับมือมิกก็คืออาจารย์มอดแล้วก็น้องอลิศแล้วก็แม่น้องอลิศเนาะค่ะ อันนี้บ่ได้ยินเลยค่ะพี่น้อง อาจารย์นักดนตรีก็น่าจะบ่ได้ครบเบิ่งๆแล้วนี่น่าจะเครื่องร้อยได้ค่ะพี่น้องบ่แม่นวงน้อยๆเด้อค่ะมุนอุ้ยปุ้ยนี่วงใหญ่ค่ะค่ะพี่น้อง พี่น้องอย่าลืมบ้านเลขที่มุนอุ้ยปุ้ยเด้อค่ะบ้านเลขที่899หมู่5ค่ะพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์พร้อมเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็อย่าลืมเด้อค่ะ เพื่อได้ไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ค่ะส่วนแม่หน่อยก็ถือว่าเป็นแม่เจ้าภาพเนาะค่ะพี่น้องแม่หน่อยก็ได้ไปตลาดค่ะ เตรียมของมาแบบเต็มรถเลยค่ะ พี่น้อง เห็นแล้วจนพอการใช้เดี๋ยวลองโอ้โหว่าเตรียมเยอะอหย่างขนาดนี้ค่ะ พี่น้องค่ะ แล้วก็ถูกพ่ออาชิตะพ่อฮักของอีหลาแซวเนาะค่ะว่าหลายชีวิตขนาดนี้มื้อแลงหมดเขาสามกระสอบ มีความเป็นไปได้เด้อค่ะ พี่น้อง เพราะว่านับเบิ่งแล้วก็เครื่องร้อยแล้วเนาะค่ะสมาชิกของมูลอุยปุยค่ะพี่น้อง ค่ะ อย่าลืมอย่าพลาดแท้ๆเนาะค่ะ พี่น้องมื้อแลง เพราะว่าคณะนี้อะค่ะ เปิดวงแล้วก็ปิดวงภายในมือเดียวกันค่ะพี่น้อง แล้วก็ไปลุ้นมาไล่ค่ะ ไปลุ้นมาไล่ของลูกสาวเนาะค่ะไปลุ้นมาไล่มือปิดวงของอีหลาอุ๋งอิงค่ะ ว่าจะล้านแตกบ่เนาะค่ะมื้อแลงนี่ค่ะ ถ้าสมาชิกหลายปานเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่จะล้านแตกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันเด้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะม่วนแท้ๆมื้อแลงจังได้ก็ม่วนค่ะ สมาชิกล้นเหลือขนาดนี้ ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะป้าแขกก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป้าแขกป้าแขกก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ